มาเปรียบเทียบกันค่ะ นี่เลยเมล็ดทานตะวันตราชาช่าค่ะ มีอยู่สองแบบเลย อันนี้เป็นกลิ่นมะพร้าว ส่วนตัวนี้เป็น original ห้ารสดั้งเดิมนะคะ เรามาดูกันว่า รสชาติจะแตกต่างกันยังไงนะ ราคา สิบสาม บาทเท่ากันค่ะ แม่ก้อยซื้อมานะ ราคา สิบสาม บาทเท่ากันเลยค่ะ ขนาด สี่สิบห้า กรัมเด้อ เรามาดูกันว่าสองรสชาตินี้จะแตกต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดทานตะวันกลิ่นแบบห้ารสอะที่เพื่อนๆเคย อันนี้เป็นกลิ่นมะพร้าวเลยอะกลิ่นมะพร้าวเหมือนขนม ที่เรากินอะนะกลิ่นมะพร้าวออกกลิ่นมะพร้าวหน่อยๆเรามาดูกันว่ารสชาติไหนจะอร่อยกว่ากันเนาะ อันนี้นะเม็ดทานตะวัน เฮ้ยหล่นไปแล้วเม็ดทานตะวัน อันนี้ห้ารส อืม เม็ดใหญ่ เต็มเมล็ด หอม ชอบอ่ะ ก็หวานหวานนั่นแหละหวานหวานเม็ดทานตะวัน ส่วนอันนี้เป็น ตา อะไรนะ กินมะพร้าวนะ กินมะพร้าว คนที่ชอบกินมะพร้าวอาจจะชอบก็ได้นะ อันนี้ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเด้อ ข้างในก็เป็นรสมะพร้าว แต่ว่ารสชาติข้างใน เอาจริงๆไหมอันนี้ เป็นความคิดของแม่ก้อยเลยนะคะ เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวขออภัยนะคะ อาจจะ อ่า ถ้าเป็นแม่ก้อย แม่ก้อยเลือกตัวนี้เหมือนเดิม สิบสามบาท สี่สิบห้ากรัม ถ้าเป็นโดยความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็ถ้าบอกว่าชอบรสไหนก็คือขอชอบรสเดิมเลย ห้ารสเหมือนเดิมนะคะ ส่วนใครจะชอบรสไหนก็ นั่นแหละ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบรสไหนอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกับแม่ก้อยได้นะคะ คอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ แต่ถ้าแม่ก้อยตัดสินใจนะ ตอนนี้ราคา สิบสาม บาทนะ ถ้าให้แม่ก้อยเข้าไปเลือกซื้อในราคา สิบสาม บาทนะ ณ ปัจจุบันแล้วก็น้ำหนัก สี่สิบห้า กรัมนะคะ สองรสชาตินี้ก็ ขอเลือกรสดั้งเดิม ห้า รสชาติจ้า ใครชอบรสชาติไหนก็ คอมเมนต์ได้นะ